เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปเริ่มเกม minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้อยู่กับ Minecraft Challenge นะครับซึ่ง Minecraft Challenge ในวันนี้ครับผมเกม Minecraft ของเราเนี่ยจะง่ายขึ้นนะครับเป็นเหมือนแบบโหมดสำหรับเด็กทารกเล่นอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> คือทุกอย่างมันจะ easy ไปหมดเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการตัดไม้ก่อนเลยดีกว่านะครับผมเอาละฮะอย่างแรกเดี๋ยวผมเริ่มทำกล่อง craft ก่อนเลยนะครับทำอุปกรณ์ไม้ก่อนแล้วกันเอาเป็นที่ขุดแล้วกันแล้วก็ขวานอะไรอย่างงี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะได้ enchant นะครับซึ่งในโหมดนี้เนี่ยเวลาเรา craft อะไรเนี่ยเราจะได้ enchant ที่ดีที่สุดมานะครับผมอ่ะอย่างนี้เราก็ตัดไม้สบายเลยครับ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ easy นะเอาล่ะต่อไปเรามาลองดูดาบมาครับผมอ่ะถ้าเราฆ่าม็อบมันจะเป็นยังไงนะเฮ้ยช้าเจ้าแกะนี่ครับผมพอเราฆ่าไปเนี่ยเหมือนแบบมันจะ spawn เพิ่มนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองปั๊มแกะให้ดูนะนี่ครับผมพอฆ่าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบเกิดเพิ่มมาอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ปั๊มได้เรื่อยๆเลยครับเฮ้ยช้าก็มาดิครับน้องแกะเหมือนว่าเป็นแกะแบบ infinity นะครับทีนี้เราก็มีเนื้อ37แล้วนะเอาอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเค48แล้วนะ <laughs> น่าจะพอแล้วต่อไปก็เรามาขุดหินกันดีกว่านะครับผมเอาละฮะแต่ก่อนอื่นเลยครับผมลาวาเนี่ยถ้าเราเดินเข้าไปใช่ปะมันจะกลายเป็น obsidian คุณผู้ชม คือแบบว่าไม่ต้องกลัวลาวาเลยนะครับผมก็คือแบบเนี่ยเดินไปเดินมาปุ๊บลาวากลายเป็น obsidian ไปหมดแล้วฮะแล้วก็หินที่เราขุดเนี่ยมันจะแบบมีโอกาสได้แร่นะครับเห็นป่ะนี่เมื่อกี้ก็มีได้ netherite ใช่ไหมขุดไปครับมี emerald นะครับผมขุดไปอีกขุดไปอีกปึ๊บนี่มีเพชรด้วยนะครับ <laughs> เป็นอะไรที่แบบสุดยอดอะนี่ครับผมมีแบบแร่สุ่มมาจากการขุดหินนะครับผมว่าเราไปขุดตรงนั้นกันดีกว่าผู้ชมตรงนี้นี่แบบ <laughs> ภูเขาหินเลยนะฮะผมว่าเราต้องได้ของเยอะแน่ๆเอ้ยตรงนี้ก็ได้นี่หว่าเอาล่ะเอาไปว่าขุดตรงนี้เลยละกันนะครับไหนดูซิมันจะได้แร่เยอะขนาดไหนกันเชียวนะครับผมนี่เพชรดับ drop มาเต็มเลยนะครับ เอาละฮะ <laughs> ผมก็ขุดจน pickaxe ผมพังไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามา craft อุปกรณ์เพิ่มกันดีกว่านะครับอย่างแรกก็กล่อง craft ใช่ไหมมาก็สำหรับแร่ netherite นะครับเราสามารถเอานี้เนี่ยมา craft ได้เลยครับนี่เห็นไหม <laughs> craft เป็นก่อน netherite ได้เลยครับไม่ต้องมาแบบ craft เป็นแบบ netherite ingot ก่อนอะไรเงี้ยนะครับผมนี่มาถึงก็ได้full netherite แล้วนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวผมทำที่ขุดเพชรก่อนแล้วกันผมต้องขุดหาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผม เอาล่ะมา netherite เราต้องการอีกประมาณเท่าไหร่นะไม่รู้ว่าขุดไปก่อนแล้วกัน เอาละฮะตอนนี้ได้มา 12 นะครับถือว่าเหลือเฟือแล้วนะครับผมเรามาทำอุปกรณ์ netherite กันดีกว่ามาอย่างแรกเลยก็มาครับผม pickaxe นะครับที่ขุดดินขวานและก็ดาบนะครับโอ้โหแป๊บเดียวก็ได้ของ full netherite แล้วอะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้นะครับยังไงบอกแล้วมันคือเป็นโหมดสำหรับเด็กทารกเล่นนะครับผมมันจะ easy แบบนี้แหละนะฮะตอนนี้อาหารเราก็มีแล้วใช่ไหมต่อไปเดี๋ยวเอาเป็นอะไรดีวะนี่ใช่เวลาว่ายน้ำนะครับผมพระเจ้าเนี่ยจะคุยกับเรานะครับมันจะเป็นไงเดี๋ยวมาดูครับว่ายน้ำไปนะครับนี่พระเจ้ามันก็จะแบบส่งเรือมาให้นะครับเดี๋ยวขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเราก็จะได้ option ด้วยนะเมื่อกี้แบบว่ายน้ำเร็วใช่ไหมมี night vision นะครับหายใจใต้น้ำอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยพระเจ้าเขาบอกว่าฉันเห็นว่านายเนี่ยพยายามที่จะว่ายน้ำนะเอานี่ไปสิเรือของข้าอะไรอย่างงี้นะครับผมก็ได้เรือมาโคตรเยอะเลยนะครับ ถือว่าแบบว่ารวยเรือกันเลยทีเดียวนะฮะแต่วางไว้ก่อนแล้วกันผมยังไม่แน่ใจว่าเราต้องออกเรือตอนนี้หรือเปล่านะครับเอาล่ะตอนนี้ผมรู้สึกผมอยากได้ธนูนะธนูผมหาจากไหนดีวะ spider แถวนี้ก็ได้แต่ยังไม่เจอด้วยสิอ๋องั้นเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็การที่เราจะไป Nether นะฮะผู้ชมเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องลำบากหาแบบประตู Nether อะไรเลยครับแต่อย่างแรกเดี๋ยวผมขอ enchant ให้มันหมดก่อนเหมือนมันยัง enchant ไม่หมดปะปึ๊บ enchant มาให้หมดครับจังหวะนี้คิดว่าพร้อมแล้วนะครับเอ้ยแต่ว่ามันได้ protection มาเฉยเนาะเอ้ยแต่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ดีแล้วนะครับการสร้างประตู Nether ของเราเนี่ยเพียงแค่เราโยนเพชรไป1ก้อนนะครับผมแล้วมันก็จะมีประตูเสกออกมาแบบนี้เลยนะครับมีของอะไรวะอู้มีชุดเกราะแบบ full เลยนี่หว่านะครับผมเอาว่าผมพกไฟแช็กไว้หน่อยละกันนะฮะแล้วก็ obsidian เพื่ออะไรเราไม่รู้นะแต่เอาเป็นว่าลองไปสำรวจ Nether ดูดีกว่าครับผมแล้วก็รู้สึกว่าหลังจากที่เข้ามาเนี่ยนี่ <laughs> เราจะได้Ender Pearl 32 นะครับ Blaze Rod 16 แล้วก็ Eye of Ender 16 ด้วยนะถือว่าแบบโคตรโกงอ่ะผมบอกเลยแต่เดี๋ยวผมจะแวะไปปราสาท Nether หน่อยครับเขาบอกว่าไอ Wither เนี่ยถ้าเราฆ่าปุ๊บแบบมันจะ drop หัวแบบ 100% เลยอ่ะก็เลยอยากจะลองหน่อยนะครับว่าแต่ออกทางไหนดีวะว่าแต่เขาบอกว่าไอ้นี่มันจะไม่มี damage แบบว่าตกอะครับผมคือแบบ <laughs> โดดลงยังไงก็ได้ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองขุดหาทางออกก่อนนะ เอาละฮะผู้ชมเหมือนจะออกมาได้แล้วนะครับผมนี่เอ้ยเดี๋ยว <laughs> เวลาเดินไปนี่ magma block อ๋อไม่ใช่ดิลาวาแล้วผมกลายเป็น obsidian นะครับโอ้โหเหมือนเราเป็นเทพเจ้าอ่ะ <laughs> มีพลังแบบว่าสุดยอดอะไรเงี้ยแล้วก็นี่เราสามารถแบบกระโดดลงแบบนี้โดยไม่ต้องกลัวเจ็บได้เลยครับคือแบบไม่มี damage อ่ะ โคตรโกงไปปากลัวเล่นเลยครับจังหวะนี้เนี่ยแล้วก็วิ่งไปนี่แบบไม่ต้องกลัวลาวาจริงๆนะเห็นปะโดดลงไปได้เลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมวิ่งตรงนี้เลย สิ่งที่เราไม่เคยทำได้มาก่อนครับไหนลองดูซินี่ <laughs> วิ่งไปก็แบบคล้ายๆ Frost Walker นะก็คือแบบเปลี่ยนจากน้ำแข็งใช่ไหมกลายเป็น obsidian ครับวิ่งไปไม่ต้องกลัวตกไหนลองวิ่งกระโดดดิเฮ้ยวิ่งกระโดดก็ได้ว่ะเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องตอนนี้ก็เดี๋ยวหา Nether Fortress เลยนะครับเฮ้ยแต่เจ๋งจริงเนี่ยเราไม่เคยทำได้มาก่อนเนี่ย <laughs> วิ่งแบบบนลาวาแบบเนี้ยมันเท่เกินไปแล้วอ่ะเอาล่ะตรงนี้มี skeleton พอดีนะเดี๋ยวลองใช้พลังดูครับเหมือนว่าพวก monster พวกนี้เนี่ยในระยะ8บล็อกเนี่ยถ้ามันเจอเราปุ๊บมันจะตายทันทีครับเหมือนแบบมีฮาคิราชันอะไรเงี้ยไหนลองดูใหม่นี่ตายครับผม <laughs> แค่เดินไปหาก็ตายแล้วอะไรมันจะขนาดนั้นน่ะอ้าวว่าไง Enderman Enderman จะตายวะเดี๋ยวลองดูนะเข้าไปใกล้ Enderman ครับจังหวะนี้โอ้โหตายเลยนะแล้วก็ drop Ender Pearl มา1ชุดเลยเหรอโอ้โหธรรมดาที่ไหนวะเรา warp ขึ้นไปเลยละกันครับ เฮ้ยช้าอุ้ยตกผมจะต้องหาให้เจอให้ได้ทำไมมันหายากจังวะไม่เป็นไรแต่เรามี Ender Pearl นี่หว่านะเอาล่ะคุณผู้ชมเหมือนจะเจอแล้วนะครับอยู่ตรงนี้นี่เองเอาเป็นว่าเราจะ warp ขึ้นไปนะครับผมเฮ้ยช้าเอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> ผมเกาะอยู่ตรงไหนเนี่ยเกาะอยู่ตรงนี้พอดีเลยเหรอ ผมต้อง warp ขึ้นมาอีกรอบแล้วตรงนี้โอเคได้อยู่ไหนซีทางเข้าอยู่ไหนซีเอาละอยากจะเจอWither เหมือนกันนะครับส่วน Blaze นี่ก็เจอก็ได้ไม่เจอก็ได้นะ <laughs> เพราะผมได้แท่ง Blaze มาแล้วอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขึ้นมาตรงนี้ก่อนเลยดีกว่าครับอยู่ไหนหมดเนี่ยมอนเนี่ยผมปรับโหมดถูกใช่ไหมเนี่ยผมปรับโหมด hard ไว้นะมันอยู่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยมันไม่มีวี่แววจะโผล่มาเลยงงนะเนี่ยไปไหนวะ เอาละฮะคุณผู้ชม <laughs> มีปัญหาแล้วทำไมผมไม่เจอ Blaze สักตัวเลยวะหรือว่าแบบ Wither Skeleton เนี่ยนี่ก็ไม่เจอนะคือไม่มีเลยจริงๆอ่ะเอ้าไม่เกิดเลยเหรอเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหกว่าจะเจออุ้ยนี่ฮะตายเลยฮะเจอฮาคิของเราเข้าไปครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะหรือว่ามันตายกันหมดแล้ววะประเด็นเมื่อกี้ก็มีหัว drop อยู่นะครับ ว่ะเป็นไปได้คือแบบในระยะ8บล็อกใช่ป่ะมันเจอผมปุ๊บมันก็ตายอย่างเงี้ยเหรอเอาเป็นว่าตอนนี้ผมได้หัวมา2แล้วนะครับเดี๋ยวหาอีกหนึ่งแล้วกันตอนแรกก็คิดว่ามันไม่เกิดซะแล้วนะครับแต่น่าจะเป็นแบบว่าเกิดแล้วตายมากกว่านะ เฮ้ยเอาว่ะเจอ Blaze แล้วครับจังหวะนี้ Blaze ขอเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ยังไม่ทันได้ตบเลยนะฮะโอ้แต่ drop มาน่าจะเยอะอยู่นะ10กว่าแท่งอะไรอย่างงี้ป่ะแต่เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยพวก Blaze พวก Wither เนี่ยเกิดน้อยจริงครับวิ่งมาตั้งนานแทบไม่เจอเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชม <laughs> เจอเศษซากกะโหลกแล้วครับจังหวะนี้มี3แล้วนะครับแต่เหมือนแบบยังไม่ทันได้ตบเลยเนาะไอ้พวกนี้ตายหมดแล้วอ่ะคือแบบฮาคิผมมันแรงอะผมบอกไว้เลยนะฮะจังหวะนี้เราก็หา soul sand นะครับผมเอาล่ะแถวไหนมี soul sand บ้างวะเนี่ยอ่ะตรงนู้นนะผมไปเฮ้ยตรงนี้ก็มีนี่หว่าใกล้ๆนะครับจัดไปเดี๋ยวเราจะมาอัญเชิญ Wither กันครับเอาไปตรงนี้ละกันมาเป็นแบบพื้นที่ง่ายๆเลยนะครับ1 2 3อุ้ยเดี๋ยวเสกปุ๊บตายเลยนะ <laughs> อย่างเอานะครับผมเสกปุ๊บตายปั๊บเลยแล้วก็เดี๋ยวผมว่าจะเอา obsidian หน่อยอ๋อมีแล้วนี่หว่าเอ้ยไม่ดิเราต้องทำประตูกลับด้วยเดี๋ยวขอขุดก่อนนะครับขุดลงมาโอเคยังไงล่ะขุด obsidian ที่อยู่ตรงแบบทะเลลาวาเนี่ยโคตรเท่เลย โอเคเดี๋ยวผมว่าจะกลับตรงนี้เลยดีกว่านะครับก็ เอาเป็นตรงนี้ขึ้นมาเลยดีกว่าเนาะวางมาแบบนี้นะครับผมอ่ะเนี่ยไฟแช็กมีพอดีนะครับไป let's go เอ้ยเดี๋ยวไฟแช็กก็ enchant ด้วยเหรอไหนดูซิมัน enchant อะไรเอ้ยเดี๋ยวผมมาเกิด spawner เหรอเนี่ยโอ้โหโคตรแปลกเลยทำไมมาโผล่ตรงนี้เนี่ย งงไปหมดแล้วแต่ว่าเอ้ยได้อยู่มาผมอยาก craft ธนูพอดีเลยขอใยแมงมุมหน่อยนะครับแต่ก็งงอยู่ดีแหละทำไมมาโผล่ตรง spawner นะ <laughs> เป็นการสุ่มที่แบบโคตรเฟี้ยวเลยมาโผล่ตรงเนี้ยเอาล่ะมีอะไรไหมเอ้าก็ตรงนี้ก็มีนี่หว่าผมไปตัดทำไมตรงนู้นวะ เนี่ยผมเมื่อกี้เหมือนซอมบี้เกิดมาแล้วก็ตายเลยนะฮะเก็บของที่ไม่ต้องใช้นะครับผมเข้าไปประมาณนี้แล้วกันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะขุดขึ้นไปเลยนะครับเอ้ยเดี๋ยว silverfish เหรอทำไม silverfish มันเกิดแถวนี้นะอย่าบอกนะ stronghold อะไรเงี้ยเอาล่ะเหมือนจะเจอทางออกแล้วนะครับเรือเต็มเลยแป๊บนึงมัน <laughs> เรือมันเยอะเกินไปหรือเปล่าผมอยากจะทำbeacon หน่อยอ่ะไหนๆแบบว่าเราก็มีNether Star แล้วอะครับเอาล่ะขุดตรงนี้เลยละกันเนาะมาแล้วก็เดี๋ยวเผากันครับจัดไปนะครับผมแล้วก็ระหว่างนี้ผมขุดแร่เพิ่มด้วย เอาล่ะแร่น่าจะได้แบบประมาณนี้น่าจะพอแล้วเอากระจกมานะครับผมแล้วก็มัน craft ไงนะลืมแล้วแบบนี้ปะฟืบ beacon มาครับผมแล้วก็ทีนี้เรา craft เป็นบล็อกแร่ดีกว่ามาแต่บล็อกแร่นี่มันรวมกันได้ใช่ปะคุณผู้ชมงั้นเอาเป็นประมาณนี้เลยละกันนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกับมังกรกันเลยดีกว่าปะไปทางไหนวะเนี่ยไปทางนี้นะครับอุ้ยเดี๋ยวมาถึงก็แตกเลยเหรอเฮ้ยแต่ว่าไหนๆแล้วผมว่ายน้ำมาดีกว่าน่าจะเร็วนะเนี่ย นี่แต่ว่าว่ายน้ำไปนิดเรือออกมาเยอะมากเลยครับควรจะนั่งเรือแทนไหมเนี่ย ว่ายแล้วแบบเรือนี่แบบพุ่งพรวดออกมาเลยฮะเดี๋ยวนะทางไหนต่อวะ ไปทางนี้ฮะเอาว่ะคุณผู้ชมไหนๆมันเป็นตอนกลางคืนใช่ไหมมาผมจะวิ่งหา monster ซะหน่อยครับนี่ <laughs> วิ่งไปแล้วก็ตายนะครับโอ้โหมันช่างสะใจจริงๆนะครับพวกเอ็งทำอะไรเราไม่ได้แล้วรู้สึกแบบเป็นพระเจ้าฮะ <laughs> วิ่งไปปุ๊บตายหมดเลยอะไรเงี้ย มันฮาคิราชันสินะว่าไงจะพวก monster นี่ตายครับผม <laughs> ตายกันหมดเป็นไงล่ะ เราไปทางไหนต่อวะเนี่ยไปทางนี้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวย้อนกลับแล้วเหรอเอาละน่าจะประมาณตรงนี้ดิผมว่าอุ้ยแตกด้วยประมาณตรงไหนวะเอานี่ตรงนี้เลยครับลงเลย <laughs> ลงแล้วขุดดิครับจังหวะนี้ เอาล่ะฮะเจอ stronghold แล้วนะครับผมเฮ้ยลงมาเจอทางลงอีกแล้วว่ะทางลงนี่แบบมันต้องใช่อ่ะมันต้องใช่แล้วอ่ะใช่ไหมผมว่ามันต้องมีสักทางแหละที่เป็นทางที่ถูกต้องนะครับผม เฮ้ย นี่ไงโอ้โหมันจะพลาดได้ไงวะฮะปึ๊บปะขุดไปก่อนเลยครับแล้วผมควรทำเตียงไหมเนี่ย <laughs> ควรหรือเปล่าไม่ควรนะฮะไปเลยดีกว่าวางไปเลยละกันนะครับจังหวะนี้ เป็นการเล่นที่แบบว่า easy ที่สุดที่เคยเล่นมาแล้วนะครับก็นะสมแล้วที่เป็นโหมดเด็กน้อยใช่ไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยว craft บล็อกแร่เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดอะถ้าเราเข้าไปปุ๊บมังกรมันจะตายเลยนะเอาเป็นว่าลองดูครับปึ๊บเข้ามานะครับเฮ้ยเดี๋ยวใช่เหรอมังกรตายเลยเหรอ เฮ้ยนี่จบแล้ว <laughs> เข้ามาปุ๊บตายเลยอะเฮ้ย Enderman อะฮัลโหล Enderman ว่าไงจ๊ะตายผมตายเรียบโอ้โห โคตร god ละ อะไรวะเนี่ยว่าไง Enderman ทำไมพวกนายง่วงกันหมดเลยอะดูดิตายครับตายเรียบ <laughs> ตายเรียบนะฮะเมื่อกี้เข้ามาเหมือนเราจะได้achievement 3มาเลยนะเฮ้ยนี่มีบทพูดด้วยครับมังกรนะฉันจะทำลายแกแล้วตัวผมก็บอกว่าไม่แกต่างหากล่ะนี่เป็นไงโอ้โหเข้ามาปุ๊บจบเกมเลยครับอะไรกันเนี่ยเพราะว่าอย่างน้อยผมขอสร้างอนุสาวรีย์ของผมแล้วกันนะฮะเอาตรงนี้แล้วกันวางเข้าไปแล้วก็ ต่อเติมเป็นบล็อกนี้แล้วกันเนาะบล็อกเหล็กนะครับผมฮะบล็อกนี้ด้วยครับผมจัดไป จะพอป่ะเนี่ย วางเข้ามาเฮ้ยได้อยู่นะ โอเคแล้วก็ beacon นะครับวางเข้าไปครับประมาณนี้ได้ปะเอาล่ะครับผม beacon สำเร็จนะฮะแต่แบบ เข้ามาปุ๊บมังกรตายแล้วอะ <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้นอะดูดิพวกนี้ก็ตายหมดเลยครับเอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะลองเป็นพระเจ้าแบบนี้เนี่ยลองโหลด Data Pack นี้ไปใส่เล่นดูครับผมบอกเลยแบบโอ้โหเป็นเทพเจ้าจริงๆนะดูดิว่าไง monster ตายหมดครับตายหมด <laughs> โคตรเอานะครับผมโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็นั่นแหละถ้าใครอยากเล่นก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยผมสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ